ก้าวออกจากเท้าออกจากบ้านคือโดนและโดนกระทืบ
เฮ้ย
<chuckles> ใช่
กระทืบเลยเหรอ
ใช่แล้วก็จับล่ามโซ่ไว้ที่เตียงเหมือนเดิมจะขังแค่ตอนกลางคืนเพราะว่าเขาจะออกไปข้างนอกซึ่งเรานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาห้องอะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยเออผู้หญิงคนนั้นนะคือเพื่อนของเราเอง
ซ้ำต่ออีก อืม สวัสดีใบมิ้นค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวเองเพิ่มเติมนะคะให้เพื่อนๆเรารู้จักหน่อยค่ะ
ชื่อใบมิ้นค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ฟรีแลนซ์ค่ะเป็นพริตตี้ยืนรถถ่ายแบบ
โอ้โหรายการของเราเนี่ยได้ข่าวมาว่าช่วงชีวิตของวัยเด็กของใบมิ้นเนี่ยคือไม่ง่ายเลยยากลำบากมากแล้วก็เคยมีประสบการณ์ที่ถูกครอบครัวเหมือนตัดหางปล่อยวัดเหรอคะ
ใช่เอาไปปล่อยวัด
อืม
ดื้อ
เหตุการณ์นั้นคือย้อนกลับไปเมื่ออายุเท่าไหร่คะ
อืมตอนนั้นน่าจะประมาณประถมค่ะป.4 ป.5
เฮ้ยป.4 ป.5นี่คือ10ปี11ปีเองนะ
ใช่
อายุยังน้อยอยู่เลยทำไมเราดื้อขนาดไหนทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงทำแบบนั้นนะคะ
เหมือนภาพจำเด็กๆว่าแบบคิดว่าที่บ้านไม่รักอะไรเงี้ยเป็นคนดื้อเงียบอะค่ะตอนเด็กๆแล้วก็เป็นคนแบบดื้อแล้วก็ไม่พูดชอบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อืม
เหมือนพอปิดเทอมอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปอบรมบ่มนิสัยไปฝากไว้กับแม่ชี
อ๋อที่เอาไปที่วัดก็คือแบบว่าปล่อยเราเนี่ยไปอยู่กับแม่ชีให้แม่ชีแบบเหมือน
ใช่
สั่งสอนเราเรื่องแบบ
ใช่
ทัศนคติหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ใช่ ร้อยพวงมาลัยทำบายศรี อะไรเงี้ย
โอ้ก็ฟังดูดีนะ
อยู่กับแม่ชีแต่ก็ดื้อถึงขั้นแบบปีนรั้ววัดออกก็เคยมาแล้ว
เออ ออกไปไหนออกไปเที่ยวกับเพื่อนหรือยังไงคะ
ไม่มีเพื่อนแต่ไม่อยากอยู่ไปแค่เลยไปประมาณแบบประมาณโลนึงแล้วก็โดนตามกลับมา
โดอ๋อโด
เอามาไว้ในวัดเหมือนเดิม
เคยบอกความในใจกับพ่อแม่บ้างไหมว่าเฮ้ย
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้คือไม่กล้าพูดเพราะรู้ว่าเขาไม่รับฟัง
เขาไม่ให้พูด
แล้วความรุนแรงในครอบครัวอย่างเงี้ยเวลาเราทำผิดคือนอกจากการที่แบบถูกดุด่าสั่งสอนเขามีลงไม้ลงมือบ้างไหมคะ
ตีค่ะตีก็คือจะให้เลือกเลยว่าเอาไม้เรียวแบบไหนไปเลือกมาให้สิทธิ์เลือกห้ามพูดห้ามเถียงไม่งั้นก็คือความผิดก็จะคือคูณสองตอนเด็กๆจำได้ก็คือไม้ไหวกับไม้บรรทัดเหล็กสองอย่างอะไรก็ได้ที่แข็งแรงที่สุดไม่ให้หักเพราะถ้าไม้หักเราโดนเพิ่มอีก
อืม อืม แล้ว อืม เขากำลังจะถามว่าเออแบบเวลาตีตูดเรามีแบบเด้งช่วยหรือเปล่ามันจะได้ลด
เด้งช่วย เด้งช่วยไม่ช่วยอะไรเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านอาจจะผูกเอาเชือกมัดกับเสา
เฮ้ยถามจริง
ห้ามดิ้นใช่
เฮ้ยสงสารมากเลยอ่ะคือเอาจริงๆแค่แบบเรายืนกอดอกแล้วโดนทำโทษมันก็
ไม่ได้เพราะเขารู้ว่าเราวิ่งตอนเด็กๆก็แสบอยู่
อืม แล้วเวลาที่เราโดนทำโทษอะค่ะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรหรือว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรจากที่เราทำบ้างอะค่ะ
ค่ะ กลับบ้านช้า
อืม
ไม่เหลือตังค์เก็บกลับบ้านอะไรเงี้ยเขาจะบังคับว่าวันเนี้ยต้องเหลือตังค์กลับบ้านทุกวันนะมาหยอดกระปุกแล้วความแบบเราเด็กอะเราก็อยากกินขนมเราก็อยากแบบนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาก็บังคับเราอะไรเงี้ยบางทีก็อยากเก็บไว้ซื้ออะไรที่เราอยากได้เองแล้วเราไม่อยากบอกเขา
เออ
ใช
อ๋อไม่ได้เก็บเงินส่วนเนี้ยไปหยอดกระปุก
่ ใช่เพราะว่าที่บ้านอะค่ะเขาก็จะแบบว่าอยากได้อะไรเขาก็ไม่ซื้อให้เราต้องหาเองทุกอย่างก็คือแบบว่าสมมุติอะอยากได้นาฬิกาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็จะบังคับว่าแบบต้องสอบได้ที่หนึ่งคุณถึงจะได้ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น
อ่ะ
เลขตัวเดียวเท่านั้นที่อื่นไม่ได้ที่บ้านจะไม่โอเคแต่บางทีมันก็จะแบบว่าเหมือนเราตกระดับไปนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็จะเขาก็จะมีความคำถามกับเรามาแล้วว่าทำไม
อ้อ
ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้บางทีแบบมันก็เราก็จะเครียดไง
อืม
แล้วเขาก็จะแบบว่าไม่ให้พูดพอเราพูดกลับไปเขาก็จะมองว่าเราเถียงเราก็จะโดนอีกแล้วพอจะมีเพื่อนทีนึงที่บ้านก็แจ้งตำรวจจับกลัวเสียคนกลัวเหลวไหลกลัวทุกอย่างอะค่ะเขาแบบ
อืม อืม คะ
เขาคิดไปก่อนเราแล้วว่าเราจะกลัวเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายหรือยังไงคะ
ผู้หญิงค่ะสมัยนั้นอะคือเหมือนแบบว่าชอบอ่านหนังสือ
อ๋อก็ดูดีนะ
ก็คือจะสนิทกับพี่ที่เขาแบบว่าทำร้านหนังสือเช่าการ์ตูนอะไรเงี้ยชอบอ่านแล้วเราอะชอบไปหมกตัวอยู่ที่นั่น
ค่ะ อ้อ
เขาก็จะแบบว่าหาว่าเราอะแบบไปสุงสิงไปกักกันเราไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบก็กลายเป็นว่าไม่มีเพื่อนไปเลยปกติอะค่ะจะเป็นคนที่ว่า
อืม
เลิกเรียนอย่างเงี้ยสมมติเราประถมเนาะเราจะเลิกเรียนประมาณบ่ายสามครึ่งใช่ไหมคะ
อืม อืม
เนี่ยต้องเรียนพิเศษจนถึง5 โมงเพราะว่าต้องรอตามมารับกลับบ้านเคยโดดเรียนพิเศษ
อืม
กับเพื่อนก็เพื่อนก็โดนเหมือนกันแม่เขาก็คือไม่ให้คบเราไปเลย
อืม ย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยคือเราคิดอะไรอยู่แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงคะที่แบบเราเริ่มเดินออกมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีช่วงช็อตที่ว่า เราเริ่มมีแฟนเขาก็รับไม่ได้ไงเพราะเขาห่วงเรา
อืม
พอเขารู้ว่าเรามีแฟนเขาก็ให้แฟนทางบ้านแฟนอะค่ะเขาผู้ใหญ่เขาไปคุยกันเนาะเขาก็บอกว่าถ้าจะคบก็คือให้มาขอเลย
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ก็ 15ที่บ้านเขาก็แบบถ้าจะมีแฟนก็คือต้องแต่งงานย้ายสำมะโนครัวไปอยู่นู่นเลยเหมือนเขาก็ตัดหางเราปล่อยวัดไปเลยภาพจำตอนนั้นก็คือแค่รู้สึกว่าแบบที่บ้านไม่รักเพื่อนก็ไม่ให้คบแล้วพอจะมีแฟนก็ไล่เราไปอยู่กับแฟนอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ผู้ใหญ่เขามาคุยกันแล้วยังไงคะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นไหมหรือว่ายังไงคะชีวิต
มีการหมั้นหมายค่ะก็คือตอนนั้นยังเด็กอยู่เนาะเขาก็มามั่นไว้ก่อนแล้วเขาก็ตกลงกันไว้ว่าถ้าเรียนจบมหาลัยก็คือแต่ง
อืม อ๋อเรียนจบมหาลัย
ต้องแต่งใช่แต่ก็คือหลังจากมั่นตอนนั้นก็คือเขาก็เราก็ย้ายไปอยู่บ้านสามีเลยใช่
ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของผู้ชายนานไหมคะ
อืมประมาณ5 ปีได้ค่ะ
อู้ เฮ้ยถือว่าโอเคนะถือว่านานนะ
5 ปีที่แบบไม่ได้ไปไหนเลยนะเพราะเขาให้เราอยู่แต่บ้าน
เดี๋ยวนะอันนี้คือบ้านของผู้ชายนะ
ใช่
คือหนีเสือปะจระเข้เหรอ
<chuckles> ใช่เปล่าเออ
แล้วยังไงอ่ะคือแฟนเราห้ามอะไรที่มันแบบว่าดูมากกว่าพ่อแม่ไหม
พอๆกันเลยเพราะว่าไปไหนไม่ได้เหมือนกันให้อยู่แต่ในบ้าน
แล้ว ก็ไม่ให้คบเหมือนกัน
ชีวิตนี้มีแต่เขา <chuckles> แต่ตามใจนะ คืออยากได้อะไรซื้อให้เทศกาลซื้อให้
อืมอืม
อยากแต่งตัวพาไปซื้อเสื้อผ้าพาไปพากลับเอากลับบ้านแต่ไม่ให้ไปไหนถ้าอย่างช่วงแบบปกติอย่างเงี้ยค่ะเขา
อืม
จะมีสองเวลเวลหนึ่งก็คือจะดีมากเป็นพ่อทูนหัว
อ่า
ตามใจ อยากได้อะไรซื้อให้อยากทำอะไรทำอยากพาไปไหนไปแต่เวลที่ตกกลางคืนปุ๊บเขาก็จะเป็นอีกคนนึง
อืม อืม เฮ้ย
ถ้าเขาแบบเขากลับมาตกดึกแล้วอะเหมือนพระอาทิตย์ตกอะ
เออ
เขาจะเป็นคนอีกคนนึงทันทีใช่
มาเลยสวมวิญญาณทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันเหรอ
ใช่กินเหล้าทุกวันเพราะว่าเหมือนบ้านเขาแบบทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเขาจะมีเพื่อนเยอะมาก
เฮ้ย อืมอืม connection เยอะ
เขาก็จะกินเหล้าทุกวันใช่แต่ไม่ให้เราออกไปนะก้าวออกจากเท้าออกจากบ้านคือโดนและโดนกระทืบ
เฮ้ยกระทืบเลยเหรอ
ใช่ ใช่แล้วก็จับล่ามโซ่ไว้ที่เตียงเหมือนเดิมจะขังแค่ตอนกลางคืนเพราะว่าเขาจะออกไปข้างนอกซึ่งเรานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาห้องอะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยเออผู้หญิงคนนั้นนะคือเพื่อนของเราเอง
ซ้ำต่ออีก อืม โอ้ยทำได้เนาะอืม
อืมคือตอนนั้นอะเราเด็กไงเราช็อกเพราะเรารับไม่ได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยก็จะเออไม่คบพร้อมกันไปเลยทีเดียวอะ
อืม
ทีซ้ำอะไรเงี้ยเออ <laughs> เออ
<laughs> สนุกได้เวลาสนุกแล้วสิ แล้วหลุดจากแฟนคนนี้ไปมีแฟนคนไหนที่เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราในชีวิตอีกบ้างไหม
ก็ มีแฟนอีกคนนึงก็เป็นแฟนคนที่สองก็เหมือนกันแต่ว่าแฟนคนเนี้ยไม่ได้แบบไม่ได้นอกใจไม่ได้มีปัญหาชีวิตใดๆแต่ว่าก็จะมีปัญหาว่าเราอะเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้
อืม
แต่ก็โดนขังอีก
ขังอีกแล้ว
<laughs> โดนขังอีกแล้วขังเป็นนางห้องเพื่อนก็จะเรียกว่าแบบ
เออ
ทุกวันเนี้ยแบบเวลาแบบเล่าให้เพื่อนฟังอะเพื่อนก็จะแบบว่าเออนางห้อง
เออ
เพราะอยู่เป็นนางห้องตลอด
ขังเรายังไงคะมีการล่ามโซ่ไหมหรือว่าก็แค่แบบ
ไม่แต่ว่ารอบเนี้ยคือขังไว้ในห้องพระคือแฟนคนที่สองอะเจอตอนช่วงจังหวะแบบมาอยู่กรุงเทพแล้ว
เออ
เออแล้วก็แบบ เหมือนว่าเราหนีจากแฟนคนแรกมาแล้วก็มาอยู่กรุงเทพเพราะเขาตามไง
อืม อืม
เราก็มาอยู่กรุงเทพแล้วก็เจอเขาคบกันอยู่ประมาณ3 ปีแล้วมันเหมือนมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออเรา เราเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้อะคือเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ห่วงลูกเขาเขาก็กลัวว่าแบบเราไปแย่งความรักจากลูกเขาแต่ว่าคนแฟนคนเนี้ยคือสร้างครอบครัวกันเลยนะคนนี้ก็มั่นอีกแต่คือเหมือนเขาอะขอมาขอเราเพราะเราไม่มีพ่อแม่แล้วไงว่าเราใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยคือเลิกจากแฟนคนแรกอะเราก็ไม่ได้หันหลังกลับไปที่บ้านเพราะเรารู้ว่าเรากลับไปไม่ได้อยู่แล้วแน่ๆเพราะถ้าที่บ้านรู้ว่าแบบเราเลิกกับแฟนอะเขาก็จะไม่โอเคไงแบบเหมือนบ้านเราค่อนข้างหัวโบราณอะไรเงี้ยก็ไม่อยู่บ้านละกันก็ออกมาใช้ชีวิตอยู่เองเราก็มาเจอแฟนคนที่สองพอมาเจอแฟนคนที่สองอะก็สร้างครอบครัวซื้อบ้าน
อืม อ๋อ อืม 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 อืม
กันเกือบจะจดทะเบียนสมรสอยู่แล้ว
อืม อืม
สุดท้ายก็ค้นพบว่าเออเราอยู่กับครอบครัวเขาไม่ได้ก็ต้องออกมาซื้อบ้านอยู่กันต่างหากก็อยู่กันไม่ได้อีกเหมือนเราสงสารเขาอะคือเรารักเขานะ
อืม อืม
แต่แบบเราก็สงสารเขาเพราะว่าเขาเป็นคนกลางเพราะว่านั่นก็แม่เขานี่ก็เราเขาก็พูดกับเราว่าเออถ้าให้พี่เลือกพี่ก็เลือกไม่ได้
อืม
แต่มิ้นไม่คิดจะทำให้แม่รักให้แม่พี่รักมิ้นบ้างหรอเอ้ามันก็เลยแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรารักเขาเราสงสารเขาเราก็เลยปล่อยให้เขาอะไปเจอคนที่รักเขาแล้วอยู่กับครอบครัวเขาได้ดีกว่าก็ออกมาแต่เขาก็แบบไม่เข้าใจเราไงเขาก็คิดว่าเรามีคนอื่นก็โดนขังอีกแต่รอบนี้ดีหน่อยไปไว้ในห้องพระก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นอะเราไปกันไม่ได้แล้วแหละฝืนมันก็เหนื่อยอะบอกว่าเออก็แยกแยกกันเถอะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวนี่ไปเองอยากจะบอกเพื่อนๆว่าแบบเออวันวันหนึ่งอะเราจะกล้าเดินออกมาจากจุดจุดนั้นได้เองอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับชีวิตก็คงตัดไปเลยต
เออ บางั้ทีถ้าเกิดว่าเขาทำมาครั้งแรกเราอาจจะแบบตัดได้เลย
งแต่แรก ใช่
อืมไม่เอาไม่ทนกับเรื่องอะไรแบบนี้แล้ว
ใช่
ถือว่าเป็นทางออกที่ดีมากๆเลยค่ะก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้ใบมิ้นฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
<chuckles> ก็เจอได้ตามงานอีเวนท์ทั่วไปค่ะ
อืม
ก็หรือไม่ก็ดูตามใน IG นะคะ ชื่อใบมิ้นค่ะ BAIMINT ตัว Z แล้วก็มีขีด
ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะเพื่อนๆสำหรับรายการโต๊ะรับแขกของเรานะคะในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ